อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
เรียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลำปางและพื้นที่อื่นนะครับที่ได้รับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับกับผมพันเอกคมสันศาสตร์ล้วนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางได้รับมอบหมายนะครับจากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเนี่ยให้ตรวจสอบและติดตามคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือพวกเราจะเรียกกันว่าคดีออนไลน์หรือเป็นคดีฉ้อโกงทางเทคโนโลยีในพื้นที่ของจังหวัดลำปางที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบและติดตามจากสถานีตำรวจต่างๆในลำปางเนี่ยได้รายงานเข้ามาในห้วงแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยได้พบว่าได้มีการหลอกลวงทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยโดยใช้สื่อออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook หรือทางโทรศัพท์ทางไลน์ช่วงสามวันที่ผ่านมาเนี่ย มีโดนรายใหญ่อันนี้เราไม่นับรายเล็กๆที่โดนหลอกนะฮะรายใหญ่เนี่ย ที่เสียหายไปเนี่ยมีสองเคสนะครับเคสแรกเนี่ยเสียหายไปประมาณหนึ่งล้านบาทและเคสที่สองเนี่ยเสียหายไปประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทจากลักษณะเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่เราตรวจสอบและเราพบมีมีการหลอกลวงเนี่ยมากๆเนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เคสนะครับลักษณะความผิดแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ก็โทรมาหาส่วนมากจะเป็นข้าราชการบำนาญว่าให้ตรวจสอบว่าเงินบำเหน็จบำนาญตกทอดเนี่ยยังเหลืออยู่ไหมจะหลอกเข้าไปในลิงก์ของคนร้ายจากนั้นคนร้ายก็จะดูดเอาเงินของผู้เสียหายไปทั้งหมดอันที่สองที่ยังพบกันนะบ่อยๆก็คืออาจจะโทรมาก็อ้างว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐเช่นเป็นเจ้าที่ตำรวจเป็นเจ้าที่ปปงขอตรวจสอบทรัพย์สินหรือเงินที่อยู่ในบัญชีอ้างว่าเงินในบัญชีของท่านเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมต่างๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราโอนเงินหรือกดในลิงก์เข้าไปคนร้ายก็จะดูดเอาเงินของเราเนี่ยทั้งหมดไปอันที่สามพบบ่อยเช่นกันก็จะเป็นการหลอกให้ลงทุนเช่นการเทรดหุ้นการชักชวนให้ค้าสกุลเงินต่างประเทศเป็นต้นในช่วงแรกๆก็จะได้รับผลกำไรดีเงินตอบแทนกลับคืนมาแต่ช่วงหลังๆก็จะหายไปจนเสียหายกว่าเราจะรู้ตัวเนี่ยหลายๆท่านก็สูญเสียเงินไปเป็นจำนวนเป็นหลักล้านแล้วอันที่สี่นะครับซึ่งพบกันมากๆที่สุดเลยก็คือการซื้อของออนไลน์จะเป็นการติดต่อซื้อขายของกันแล้วก็ไม่ส่งของให้กับผู้ที่ขอซื้อตามที่ได้ตกลงกันจากเคสทั้งหมดผมขอแนะนำวิธีแก้ก็คือหนึ่งไม่ต้องรับเบอร์โทรศัพท์ที่แปลกๆหรือเบอร์โทรศัพท์เนี่ยที่มีตัวเลขเยอะๆซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้โทรมาจากต่างประเทศแบบนี้เราไม่ต้องรับข้อที่สองเมื่อเรารับแล้วเนี่ยแล้วได้มีการพูดคุยเราอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อข้อความที่ สายที่เรารับเนี่ยเขาพูดวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดนะครับเราควรจะต้องออกไปหาหรือไปพบเจอคนอื่นแล้วก็ไปให้ข้อมูลเขาแล้วก็สอบถามเขาก็เหมือนกับคนอื่นเนี่ยจะช่วยเตือนสติเราเพราะมิจฉาชีพเหล่านี้ค่อนข้างจะใช้จิตวิทยาในการพูดจะโน้มน้าวจะทำให้เราเชื่อฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาคนอื่นที่เป็นที่ปรึกษาที่จะคอยตักเตือนเราแนะนำเราสะกิดเราได้ถ้าโดนไปแล้วให้รีบแจ้งไปที่หมายเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเบอร์โทรที่รับแจ้งความออนไลน์ครับแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะลงระบบทำการอายัดบัญชีที่เราโดนร้ายหลอกลวงไปในทันทีและหลังจากนั้นเนี่ยให้รีบเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนในสถานีตำรวจในพื้นที่ของเราหรือที่เราอยู่ใกล้เคียงได้ทุกสถานีเพื่อรีบแจ้งความในสิ่งที่เราโดนโดนไปเบื้องต้นเนี่ยคงจะขอแนะนำเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง